สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Tank World in Thailand ช่องสำหรับคนรักรถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารทุกประเภท วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย กับ 2026 T56 Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ไทยที่ออกแบบและพัฒนามาเพื่อรับมือกับสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะ รถถัง 2026 T56 เป็นผลงานร่วมกันระหว่างวิศวกรทหารไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในทุกด้านตั้งแต่โครงสร้างเกราะระบบอาวุธไปจนถึงระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกตัวรถถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม ดูแข็งแกร่งและทันสมัยโครงสร้างทำจากเกราะคอมโพสิตเจเนเรชันใหม่ ผสมผสานวัสดุนาโนเซรามิกและคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยป้องกันแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของอาวุธหลัก 2026 T56 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติรองรับกระสุนทุกประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะหัวระเบิดแรงสูงและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง ซึ่งสามารถยิงได้แม้ขณะเคลื่อนที่ ด้วยระบบกันสั่นและระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ ระบบควบคุมการยิงของรถถังรุ่นนี้ ถือเป็นจุดเด่นสำคัญด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายรอบทิศทาง กล้องตรวจจับภาพความร้อนและเลเซอร์วัดระยะที่แม่นยำสูง ผสานเข้ากับระบบ AI วิเคราะห์ข้อมูล และคำนวณวิถีกระสุนแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านการเคลื่อนที่รถถัง 2026 T56 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูง 1,500 แรงม้าความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำความเร็วในพื้นที่วิบากได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพีนอนิวเมติก ปรับระดับได้ตามสภาพพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเองแบบครบวงจร ทั้งระบบปล่อยควันพรางตัวระบบเตือนภัยจากจรวดนำวิถีและระบบป้องกันการรบกวนคลื่นวิทยุ รวมถึงระบบป้องกันอาวุธนำวิถีแบบ Active Protection System ที่สามารถยิงสกัดหัวรบจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนถึงตัวรถ สรุปเลยนะครับ 2026 T56 Thailand Tank ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพไทย ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการออกแบบและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ ด้วยสมรรถนะที่ทันสมัยและเทคโนโลยีระดับโลก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Tank World in Thailand ไว้ด้วยนะครับ เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถถังและอาวุธหนักอีกเพียบ ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิป